30 ข้อคิดจากหนังสือ The Mastery of Love ความรักที่สมบูรณ์ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือทรงพลังอีกเล่มของดอนมิเกล รุยส์ผู้เขียนหนังสือระดับโลกอย่าง The Four Agreements นั่นคือ The Mastery of Love: A Practical Guide to the Art of Relationship ความรักที่สมบูรณ์ คู่มือปฏิบัติสู่ศิลปะแห่งความสัมพันธ์ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงความรักแบบโรแมนติกที่สังคมปลูกฝัง แต่พูดถึงความรักที่สมบูรณ์ หรือ The Mastery of Love ซึ่งเป็นความรักที่เริ่มต้นจากภายในตัวเรา เป็นการยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข และปลดปล่อยเราจากความกลัว และความคาดหวังที่เป็นพิษในความสัมพันธ์ค่ะ รุอิสได้ใช้ภูมิปัญญาโทลเทคโบราณมาอธิบายว่า ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ที่เราพบเจอ เป็นเพียงการกระทำที่เกิดจากความกลัว ไม่ใช่ความรัก และเสนอเส้นทางที่ชัดเจนให้เราหยุดสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองและคนรัก เพื่อก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วย อิสรภาพ ความสุข และการเคารพซึ่งกันและกันค่ะ นี่คือ 30 ข้อคิดสำคัญที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนความสัมพันธ์ทุกรูปแบบในชีวิต ให้กลายเป็นงานศิลปะแห่งความรักที่แท้จริงค่ะ ส่วนที่ 1 ความรักที่เกิดจากความกลัวกับความรักที่แท้จริง ข้อคิดที่ 1 ความรักที่แท้จริงคืออิสระ ส่วนความรักที่เกิดจากความกลัวคือพันธนาการ ความรักที่สมบูรณ์คือการให้พื้นที่และอิสระแก่คนที่เรารักในการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ขณะที่ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่มักเกิดจากความกลัวที่จะอยู่คนเดียว กลัวถูกทอดทิ้ง หรือกลัวที่จะไม่ได้รับการยอมรับ ซึ่งนำไปสู่การควบคุมและการครอบครอง ข้อคิดที่ 2 ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดในความสัมพันธ์คือความกลัวถูกตัดสิน เราทุกคนใส่หน้ากาก และพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ เพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกปฏิเสธ และการถูกวิจารณ์ ความกลัวนี้ทำให้เราไม่กล้าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราออกมาในความสัมพันธ์ค่ะ ข้อคิดที่ 3 ความรักไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่เป็นการฝึกฝนภายใน คุณไม่สามารถหาความรักได้จากใครภายนอก เพราะความรักเป็นพลังงานแห่งการยอมรับที่ต้องเริ่มต้นจากภายในตัวคุณเอง การเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรัก คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์กับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก ข้อคิดที่ 4 อย่าสร้างความสัมพันธ์บนความคาดหวังที่ไม่มีวันเป็นจริง เรามักจะคาดหวังให้คนรักมาเติมเต็มความว่างเปล่า หรือมาทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ ซึ่งเป็นภาระที่ไม่มีใครทำได้ ความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลนี้ คือจุดเริ่มต้นของความผิดหวัง และความทุกข์ในความสัมพันธ์ ข้อคิดที่ 5 การควบคุมคนรักคือการทำร้ายความรัก เมื่อเราพยายามควบคุมความคิด การกระทำหรือความรู้สึกของคนรัก นั่นหมายถึงว่าเรากำลังปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนทรัพย์สิน ไม่ใช่ในฐานะมนุษย์ที่มีอิสระ การควบคุมฆ่าความรักในทันทีค่ะ ข้อคิดที่ 6 อารมณ์ที่เกิดจากความกลัว คือยาพิษที่ทำลายความสัมพันธ์ อารมณ์ต่างๆ เช่นความหึงหวง ความโกรธ ความอิจฉา และความละอาย ไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เกิดจากความกลัว การระบุและกำจัดยาพิษทางอารมณ์เหล่านี้ เป็นขั้นตอนสำคัญของการฝึกฝนความรักที่สมบูรณ์ค่ะ ข้อคิดที่ 7 ความรักที่แท้จริง คือการเห็นความสุขของผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน เมื่อคุณรักใครสักคนอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณจะยินดีกับความสุขของพวกเขาโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าความสุขนั้นจะมาจากคุณหรือไม่ก็ตาม นี่คือเครื่องหมายของความรักที่บริสุทธิ์ และเป็นอิสระจากความกลัวค่ะ ส่วนที่ 2 การทำลายความฝันของโลก และการยอมรับตัวเอง ข้อคิดที่ 8 เราทุกคนอาศัยอยู่ในความฝันของโลกที่เต็มไปด้วยข้อตกลงที่ผิดพลาด รุยส์ใช้คำว่า ความฝันของโลก หรือ the dream of the planet กับความเชื่อและกฎเกณฑ์ที่สังคมและครอบครัวปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเต็มไปด้วยการตัดสิน การวิพากษ์วิจารณ์ และข้อตกลงที่กำหนดว่าเราจะต้องเป็นอย่างไรถึงจะมีคุณค่า ข้อคิดที่ 9 สัตว์เลี้ยงในบ้าน คือเสียงวิจารณ์ที่ทำลายเราจากภายใน เสียงวิจารณ์ภายใน หรือว่า inner critic ที่คอยตำหนิและตัดสินเราอยู่ตลอดเวลา นั้นถูกเปรียบเหมือนสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก และมันก็คอยขัดขวางไม่ให้เรารักตัวเอง ข้อคิดที่ 10 ความทุกข์คือการปฏิเสธตัวเองในปัจจุบันขณะ ความทุกข์ ความรู้สึกผิด และความละอายทั้งหมด ล้วนเกิดจากการที่เราปฏิเสธตัวตนของเราในขณะนี้ และเชื่อตามข้อตกลงที่ผิดพลาด ที่บอกว่าเราไม่ดีพอ การยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข จึงเป็นการหยุดความทุกข์ค่ะ ข้อคิดที่ 11 การซื่อสัตย์ต่อตัวเองอย่างแท้จริง คือจุดเริ่มต้นของการรักที่สมบูรณ์ คุณจะสามารถรักคนอื่นได้อย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อคุณกล้าที่จะมองตัวเองอย่างซื่อสัตย์ เห็นความไม่สมบูรณ์แบบทั้งหมดของคุณ และยอมรับมันด้วยความเมตตา ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าสมบูรณ์แบบค่ะ ข้อคิดที่ 12 ความรักที่สมบูรณ์คือการให้อภัยในทุกระดับ การให้อภัยไม่ได้มีไว้สำหรับคนอื่น แต่มีไว้เพื่อปลดปล่อยตัวคุณเองจากความโกรธ ความขุ่นเคือง และความเจ็บปวดในอดีต การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นเป็นสะพานเชื่อมสู่ความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ ข้อคิดที่ 13 จงหยุดเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์ การโทษคนอื่นให้มีความทุกข์ หรือความล้มเหลวในชีวิตรักของคุณ คือการสวมบทบาทเป็นเหยื่อ การยอมรับความรับผิดชอบทั้งหมดสำหรับอารมณ์และความสุขของคุณเอง คือการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้สร้างชีวิตของคุณค่ะ ข้อคิดที่ 14 การทำความสะอาดบาดแผล คือก้าวที่เจ็บปวดแต่จำเป็น เราทุกคนมีความเจ็บปวดจากอดีตที่ฝังอยู่ในใจ หรือ emotional wounds ซึ่งมักจะแสดงออกมาในความสัมพันธ์ปัจจุบัน การเยียวยาคือการกล้าที่จะทำความสะอาดบาดแผลเหล่านั้น ด้วยความเมตตาแม้จะเจ็บปวด เพื่อไม่ให้เรานำความกลัวในอดีตไปตัดสินปัจจุบันค่ะ
ข้อคิดที่ 15 จงมองคนรักด้วยดวงตาที่บริสุทธิ์ โดยปราศจากอดีต เมื่อเราคบใคร เรามักจะนำความเจ็บปวด ความผิดหวัง และข้อตกลงจากความสัมพันธ์ในอดีต มาใช้ซ้ำกับคนรักคนปัจจุบัน การฝึกความรักที่สมบูรณ์คือ การมองคนรักในแต่ละวัน ราวกับเป็นวันแรก โดยปราศจากเงาของอดีต ส่วนที่ 3 ศิลปะแห่งความสัมพันธ์ที่เกิดจากความรัก ข้อคิดที่ 16 ความสัมพันธ์คือกระจกเงาที่สะท้อนตัวเรา คนที่เข้ามาในชีวิตคุณ โดยเฉพาะคนรัก มักจะเป็นกระจกเงาที่สะท้อนถึงสิ่งที่คุณรัก และสิ่งที่คุณยังปฏิเสธในตัวเอง การเรียนรู้จากความสัมพันธ์คือการเรียนรู้ที่จะเห็นตัวเองผ่านมุมมองของอีกฝ่าย ข้อคิดที่ 17 การสื่อสารที่ไม่มีอคติ คือหัวใจสำคัญของการเชื่อมโยง จงสื่อสารด้วยความซื่อสัตย์และเปิดเผย โดยปราศจากการกล่าวโทษ การประเมิน หรือการตัดสิน เมื่อคุณกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของคุณอย่างอ่อนแอ นั่นคือการสร้างพื้นที่ให้ความรักเติบโต ข้อคิดที่ 18 จงใช้ความรักในการสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่ความต้องการ หากคุณเข้าหาคนรัก เพราะต้องการให้เขาเติมเต็มบางสิ่งในตัวคุณ นั่นไม่ใช่ความรัก แต่คือความต้องการที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ถ้าคุณเข้าหาเขาเพื่อแบ่งปันความรักที่ล้นเหลือในตัวคุณเอง นั่นคือความรักที่แท้จริง ข้อคิดที่ 19 ความเมตตา คือการปฏิบัติที่สูงส่งที่สุดของความรัก การกระทำเล็กๆ น้อยๆที่แสดงออกถึงความเมตตา ความเอาใจใส่ และความเคารพในชีวิตประจำวัน คือสิ่งสำคัญยิ่งกว่าคำรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่สมบูรณ์ คือการปฏิบัติที่อ่อนโยนและคงเส้นคงวา ข้อคิดที่ 20 จงมีความกล้าที่ยอมรับความจริง แม้จะเจ็บปวด ความรักที่เกิดจากความกลัวจะเต็มไปด้วยการโกหก การปิดบัง และการปฏิเสธความจริง แต่ความรักที่สมบูรณ์คือ การที่คนสองคนกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงร่วมกัน ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม ข้อคิดที่ 21 การรับผิดชอบ 100%สำหรับความสุขของคุณเอง คุณต้องยอมรับว่า ความสุขของคุณเป็นภาระหน้าที่ของคุณแต่เพียงผู้เดียว อย่าให้คนรักของคุณแบกรับความรับผิดชอบนั้น เพราะนั่นคือการมอบพลังของคุณให้กับเขา และทำให้คุณต้องตกเป็นเหยื่อ หากเขาทำไม่สำเร็จ ข้อคิดที่ 22 ความรักที่สมบูรณ์คือการไม่นำมาเป็นเรื่องส่วนตัว Don't take anything personally ตามหลัก The Four Agreements เมื่อคนรักพูดหรือทำอะไรที่ทำร้ายคุณ การตระหนักว่าสิ่งเหล่านั้นมักจะสะท้อนถึงความฝันของเขา หรือความเจ็บปวดของเขาเอง ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคุณ จะช่วยปกป้องคุณจากการถูกทำร้ายทางอารมณ์ ข้อคิดที่ 23 จงอย่าพยายามแก้ไขคนที่คุณรัก ความรักที่แท้จริงยอมรับคนที่คุณรักอย่างที่เขาเป็นอยู่ณปัจจุบัน ไม่ใช่เพื่อศักยภาพที่เขาจะเป็นในอนาคต การพยายามแก้ไขหรือเปลี่ยนคนรักของคุณ คือการส่งสารว่า คุณยังไม่ดีพอสำหรับฉัน ข้อคิดที่ 24 ความเหงาไม่ได้มาจากการอยู่คนเดียว แต่มาจากการไม่รักตัวเอง คุณสามารถรู้สึกเหงาได้อย่างสุดซึ้ง แม้จะอยู่ในความสัมพันธ์กับคนรักก็ตาม เพราะความเหงาที่แท้จริงคือความรู้สึกขาดการเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง การรักตัวเองคือการเติมเต็มความเหงาจากภายใน ข้อคิดที่ 25 จงมอบความรักให้ตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไข การฝึกฝนความรักที่สมบูรณ์ต้องเริ่มต้นด้วยการยกเลิกข้อตกลงเก่า ที่บอกว่า ฉันจะมีคุณค่าเมื่อฉัน และแทนที่ด้วยความเชื่อว่า ฉันมีคุณค่า และฉันรักตัวเองอย่างที่ฉันเป็นอยู่นะ ข้อคิดที่ 26 ความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ คือสัญญาณของการขาดจินตนาการ ความสัมพันธ์ที่จืดจางมักจะเกิดจากการที่เราหยุดใช้จินตนาการ และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มชีวิตของตัวเอง จงหันกลับไปทำสิ่งที่คุณรัก และเป็นอิสระ เพื่อให้คุณมีสิ่งใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นมาแบ่งปันกับคนรัก ข้อคิดที่ 27 จงมอบความสุขให้ตัวเองก่อน แล้วค่อยแบ่งปัน คุณไม่สามารถมอบในสิ่งที่ตัวเองไม่มีได้ คุณต้องเติมเต็มความสุขและความรักในตัวคุณให้เต็มเปี่ยมเสียก่อน จึงสามารถแบ่งปันความสุขที่ล้นเหลือ The overflow of happiness ให้แก่คนรักของคุณได้ ข้อคิดที่ 28 ความรักที่สมบูรณ์คือการตระหนักถึงความไม่จีรัง การตระหนักว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่จีรัง รวมทั้งความสัมพันธ์ของคุณด้วย จะทำให้คุณเห็นคุณค่า และใช้ทุกขณะในความสัมพันธ์อย่างจริงจังและด้วยความรัก ไม่ใช่การยึดติดจนเกิดความกลัว ข้อคิดที่ 30 สรุป ความกล้าที่จะรัก คือการปลดปล่อยตัวเองและคนอื่นจากความกลัว The Mastery of Love คือการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตทุกวันในความสัมพันธ์ด้วยความกล้าที่จะรักโดยไม่มีเงื่อนไข กล้าที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และกล้าที่จะเป็นอิสระจากความกลัวทั้งหมดค่ะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณเต็มไปด้วยความคาดหวัง ความขัดแย้ง หรือความกลัวที่จะถูกทอดทิ้ง นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าความรักของคุณยังอยู่ภายใต้อำนาจของความกลัวอยู่ค่ะ แต่คุณมีทางเลือกค่ะ คุณสามารถเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักได้ตั้งแต่วินาทีนี้ ด้วยการยกเลิกข้อตกลงเก่าที่ทำให้คุณไม่รักตัวเอง และให้ความรักแก่ตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวได้แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่น ก็จะถูกปลดปล่อยตามไปด้วยเช่นกันค่ะ จงตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ความรักชี้นำ ไม่ใช่ความกลัว และคุณจะค้นพบว่า ความรักที่สมบูรณ์ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นงานศิลปะที่คุณสามารถสร้างสรรค์ได้ด้วยมือของคุณเองค่ะ ก้าวต่อไปที่คุณจะเลือกทำเพื่อรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขในวันนี้ คืออะไรคะ?